อะโวคาโดแบบไหนที่สุกพร้อมรับประทาน วันนี้เรามาดูวิธีการเลือกกันครับ สวัสดีครับ ผมทิงจากไร่อุษานะครับ วันนี้ผมมีวิธีการเลือกอะโวคาโดว่าลูกไหนที่สุกแล้วมาฝากกันครับสำหรับอะโวคาโดนะครับแน่นอนว่าไม่ใช่ผลไม้ที่เป็นพื้นเมืองของเมืองไทยเนาะเพราะฉะนั้นเราอาจจะยังไม่คุ้นเคยกับมันสักเท่าไหร่ แต่ว่าเวลากินเนี่ยเราต้องกินตอนที่มันสุกแล้วเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นผมมี สาม วิธีเช็คความสุกอะโวคาโดมาฝากกันครับวิธีที่หนึ่งครับมีความแม่นยำประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับให้ดูจากสีเอาเลยฮะถ้าสียิ่งเข้มนะครับแสดงว่าเขาก็ยิ่งสุกไปตามสีเลยนะครับแต่บางครั้งนะฮะดูจากสีอย่างเดียวก็ไม่ได้ถึงบอกว่ามันมีความแม่นยำประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้ายังเป็นลูกสีเขียวอยู่แบบนี้ มันจะยังกินไม่ได้นั่นเองครับ พอเขาเริ่มเปลี่ยนสีปั๊บนะครับเราจะสังเกตเห็นว่าจะมีสีน้ำตาลอ่อนเพิ่มขึ้นนะครับอาจจะยังมีโซนสีเขียวอยู่บ้างเนาะตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ยก็ยังไม่แนะนำว่าให้กินตอนนี้นะครับเพราะว่ามันยังแข็งอยู่คราวนี้มาถึงลูกที่สามครับลูกนี้เริ่มเป็นสีน้ำตาลเข้มขึ้นแล้วนะครับก็ยังมีโซนของสีเขียวอยู่บ้างนะครับสำหรับคนที่ชอบแบบลักษณะที่มันแบบหนึบหนับหนึบหนับไม่ได้แบบเนียนเนื้อเนียนนุ่มเหมือนเนยอย่างนี้นะครับและแบบนี้นะครับคือแบบลูกเนยที่แท้จริงเลยนะครับคืออะโวคาโดเนี่ยบางครั้งเราก็เรียกเขาว่าลูกเนยเลยเพราะว่าเขามีความครีมมี่มากๆนะครับแล้วก็ส่วนตัวผมเนี่ยก็จะชอบอะโวคาโดที่สุกจัดแบบนี้เพราะว่าเวลาผมกินเนี่ยผมจะชอบฝานเขาแล้วก็ราดน้ำผึ้งแล้วก็กินแบบครีมมี่แบบนี้อร่อยมากๆครับวิธีที่สองครับเราสามารถดูสีที่ใต้ขั้วของเขาได้นะถ้าขั้วเขาหลุดแล้วนะครับแปลว่าเขาก็พร้อมที่จะรับประทานแล้วนั่นเองครับและมาถึงวิธีที่สามนะครับนั่นก็คือการเช็คความนิ่มไปตัวผลนั่นเองครับแต่เวลาเราเช็คความนิ่มเนี่ยเอาจริงๆแล้วที่ถูกต้องนะครับแล้วก็เป็นการรักษาผลไม่ให้มันช้ำด้วยนะครับนั่นก็คือการกดไปตรงบริเวณขั้วนั่นเองฮะลักษณะกดเบาๆก็พอนะครับอย่างผลเนี้ยสุกมากๆเลยเอาเป็นว่ามันกำลังเป็นเนยสุดๆแน่ๆนะครับกดลงไปเนี่ยโอ้โหรู้เลยว่ามันสุกแล้วนั่นเองครับ หากใครมีวิธีเลือกอะโวคาโดที่มีความแตกต่างกันไปก็สามารถคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับจะได้เป็นความรู้กันไว้นะครับสำหรับวันนี้ผมทิงจากสวนอุษาขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ